กำลังเรียนรู้วิธีเป็นอยู่แบบไม่มีเธอ เจ็บจนใจเซ่อเมื่อรู้ว่าเธอค้นเจอคนใหม่ ผู้ชายแสนดีให้สิ่งที่พี่ให้เธอไม่ได้ ชีวิตเธอคงสุขสบาย ถ้าได้คนดีอย่างเขาเคียงข้าง จะเข้าไปขวางหรือว่ายอมห่างจากเธอโดยดี รักมากถึงที่ต้องตัดสินใจเลือกทำสักอย่าง ฉุดเธอให้ทนกับรักจนจนอดบ้างหิวบ้าง หรือส่งเธอไปสมหวัง ทบทวนกี่ครั้งก็ยังคิดหนัก ความรู้สึก ตอนนี้คือทรมาน คนเคยคบกันต้องจบจากกันมันแสนลำบาก เหมือนถูกบังคับ ให้เซ็นรับคำว่าอกหัก เพราะใจไม่เคยไม่รัก หากต้องพลัดพรากจะทำอย่างไร มันเจ็บแค่ไหนที่ต้องหายใจผ่านความผิดหวัง จะนอนหรือนั่งก็ถูกความหลังตามราวีใจ อย่าโกรธกันนะ หากไม่ได้มาบอกลาไกลๆยอมจบด้วยการหายไป คือสิ่งสุดท้ายให้ทำเพื่อเธอ
โอเคนะครับ ก็เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ 4 ประตู dmax นะครับ คันนี้เป็นสินค้า ในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ exad One Brand นะครับ เสียงน่าฟังมากเลยนะครับ มีโปรโมชั่นอยู่สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ งานติดตั้งคุณภาพสูงนะครับ งานเซตเสียงปรับจูนคุณภาพสูง นะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญที่สุดต้อง Ks sound เท่านั้นนะครับ สินค้าเหมือนกัน แต่ผมรับประกันว่า เราทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของงานติดตั้งนะครับ แล้วก็คุณภาพของเสียงนะครับ ซื้อความสำเร็จกันดีกว่า นะครับ ที่ Ks sound ชลบุรีและกาญจนบุรีนะครับ
มันเจ็